ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะฮะมาที่ของรางวัลกันก่อนเป็นหลวงพ่อสำริดผลหน้าตัก3นิ้วฐาน5นิ้ววัดเทพเศรษฐีอรัญญาวาส วัฒนานครจังหวัดสระแก้ว1รางวัลพระผงเศรษฐีขวัญรุ่นชนะ10ทิศ4รางวัลด้วยกัน
ครับ
นี่แหละฮะก็สวยงามเลยที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเลยละฮะก็ร่วมสนุกด้วยการ SMS พิมพ์ PP ส่งมาที่ 4890011 นะพิมพ์ PP ส่งมาที่ 4890011 ของรางวัลนี่จะเป็นของท่าน
00ครับ ครับ
ส่งมากก็มีโอกาสมากนะฮะก็
กดเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวนี้กดง่ายแล้ว
ครับ นะฮะ กดง่าย
นะครับกดตัวเลขส่งปุ๊บเข้ามาเลย
ครับ แล้วก็อย่าพลาดนะอย่าพลาดไปที่เซเว่นหน่อยนี่หนังสือสืบสานพุทธาคมขลังเกจิดังเมืองกรุงเก่าอยุธยา
นะครับ ครับ ครับ
เล่มนี้หนังสือขายดีมากออกมาแค่นะเดือนกว่าๆนี่
ครับ
ยอดไปไกลแล้วนะใกล้จะหมดแล้วนะก็เขาพิมพ์มาประมาณ10,000
ไปโลดพูดง่ายนะพูด
กว่าเล่มก็เหลือน้อยแล้ว
ครับ
นะก็รีบไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทย
ครับหรือง่ายๆนะท่านเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยคุณนุชา
นะ ครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งซื้อนี่ไปในเล่มหนึ่ง
ครับ
นะยังได้เหรียญเป็นมงคลติดตัว
ครับ
ยังได้อ่านหนังสือไปในรถไปด้วยอะไรด้วยจะได้ไม่เหงาไม่ง่วง
ครับ ครับ
นะครับนะครับ
นะฮะก็นี่เป็นหนังสือดีๆที่มาแนะนำกัน
ครับฮะ
มี งานที่ของวัดสุทธารามสำเหร่เนี่ยนะฮะเขามีพิธีปลุกเสกบ่อย
ครับปลุกเสกบ่อยแล้วก็ตรงนี้หลวงพ่อดนัยเนี่ยท่านก็เป็นพระที่ช่วยเหลือ
นะฮะ ครับ ครับ
มาประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากเกี่ยวกับเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
สังคม ครับ
ก็อยากจะให้ไปบริจาค
ครับ
กันที่นั่นเยอะๆพูดง่ายๆ
ครับ
เรื่องพวกนี้นะฮะไม่เกิดขึ้นกับใครแล้วเนี่ยจะไม่รู้หรอกนะฮะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นคนที่ป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้าจะไม่ป่วยเนี่ยก็ไม่รู้จักโรงพยาบาลไม่เคยเข้าแต่พอป่วยทีนี้ต้องเข้าหาโรงพยาบาล
ใช่ ใช่ฮะ ครับ
นะนี่ก็เช่นกัน
ฮะ
นะคนที่ป่วยโรคไตเนี่ยก็ต้องไปหาเครื่องฟอกไต
แล้วก็โรคไตเนี่ยเป็นโรคประจำตัว
นะครับ ถูกต้อง
รักษาไม่หายขาดนะไปก็ต้องไปกัน
ฮะ ก็
เรื่อยๆเปลี่ยนไตเลย
มีทีก็ต้องเปลี่ยนไตเลยเท่านั้นนะพูดง่ายๆนะครับ
นะฮะนี่ก็ไปฟอกไตกัน
ครับนะ
นะฮะก็ฟอกไตก็ใช้เวลานานนะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะ
เห็นว่า 4-5 ชั่วโมงอะแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะ
ครับต้องนอนกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะก็น่าสงสารนะแล้วก็สถานที่ก็ไม่ได้ใหญ่โต
ครับนะ ครับนะ
โออามากนัก
ก็เป็นตึก
ครับ
อยู่หลายๆชั้นอ่ะ
ครับ
3-4 ชั้น
แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ท่านก็ ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายเยอะแต่หลวงพ่อก็พยายามช่วยดูแลอยู่
ครั้งหนึ่ง ครับ
นะแต่ก็ต้องขอบริจาคนะจากคนที่เขา
ที่เขาพร้อม
มีจิตศรัทธาแต่ผมเห็นนี่หลายคนเนี่ยอย่างคนที่นักธุรกิจนะฮะ
ช่วยกันครับ ครับ ครับ
ล่าสุดที่ผมเห็นทั้งสองคู่ที่แต่งงานกันใหม่ๆนะ
ครับฮะ
แต่งงานเสร็จเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรถวายวัดเนี่ย
ครับ
ซื้อเครื่องฟอกไตเนี่ยถวาย
โอ้โหโมทนาสาธุด้วยเลยครับ
นะฮะก็ได้ไป2เครื่องแล้วมั้งฮะ
ครับเครื่องหนึ่งก็ประมาณ
นะ
5-6 แสนใครที่พร้อมนะครับที่พร้อมว่าตัวเองเนี่ยพูดง่ายๆว่าเหลือแล้วนะครับนะฮะไปช่วยกันครับไปช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากที่เป็นโรคตรงนี้แหละไปช่วยหลวงพ่อดนัยผู้นะฮะ
ครับ นะ ครับ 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 ล่าสุดนี่หลวงพ่อดนัยก็ได้รับพระราชทาน
พูดกันตรงๆเลย สมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณพูดง่ายๆ
นมศักดิ์ เป็นเจ้าคุณนะฮะก็พระพิสารประชานาถนะท่านมีใจมุ่งมั่นที่ช่วยเหลือผู้เจ็บไข้ได้ป่วยโรคไต
ครับ ครับ
นะผู้ด้อยโอกาสทางสังคมท่านก่อตั้งมูลนิธินะฮะศรีรัตนโกสินทร์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
ครับ ครับ
นะวัดสุทธารามสำเร็จ
ครับ
มูลนิธินี้ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2525 ได้ช่วยส่งเสริมเรื่องการศึกษาผลิตน้ำดื่มการกุศล
ครับ ครับ ครับ
นี่น้ำดื่มการกุศลเนี่ยท่านช่วยได้มากเลยนะ
เมื่อตอนน้ำท่วม
ตอนน้ำท่วมเนี่ยมีคนไปขอเยอะแยะมากแถวบางเลนนะฮะแถวนนทบุรีท่านก็ได้มีโอกาสได้ไปแจก
ครับใช่ ครับ ครับ ครับ
นี่แหละฮะก็เป็นการช่วยผู้ป่วยโรคไตเนี่ยตอนนี้ท่านมีเครื่องฟอกไตเทียมทั้งหมด36
ครับนะ
เครื่อง
คำที่6เทื่องนี่นะฮะครับก็
36 เครื่องแต่ก็มีทยอยเข้ามาบ้างนะ
มันจะมาเพิ่มแล้วตอนนี้เป็น 3แล้วก็มัน
ก็มีเครื่อง เก่าก็อาจจะต้องพักการใช้งานและมีเครื่องใหม่เข้ามาเสริม
ถูกต้องครับคุณวิชา ครับ
หลวงพ่อดนัยก็ได้ทำนะวัตถุมงคลเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าใครสืบรู้เนี่ยหลวงพ่อดนัยทำวัตถุมงคลมาเยอะแยะมากมายหลายรุ่นนะ
ครับ ท่านทำประจำพูดง่ายเพื่อดีสัมมนาคุณอย่างนี้เนี่ยบางคนนี่มาเขาบริจาคมาเป็นเรื่องธรรมดาเลยคุณวิชาสมัยเนี้ยบริจาคแล้วได้อะไรบ้าง
ครับ ครับ
มีอะไรสัมมนาคุณบ้างหลวงพ่อมีอะไรมีที่ระลึกบ้างครับอย่างเงี้ยท่านก็ต้องมีไว้
ครับ สมัยแรกๆนี่นะถ้าใครรู้จักหลวงพ่อดนัยจะเห็นว่าหลวงพ่อดนัยเนี่ยชอบนะชอบเรื่องพระแกะ
ครับ ครับ
ใช้ไม้อะนะฮะเพราะท่านไปทางเหนือไปอะไรก็ช่างฝีมือดี
ไปซื้อมา
ให้แกะเลยให้ช่างแกะซื้อไม้แล้วให้ช่างมาแกะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
ช่างฝีมือดีประจำก็แกะแกะแกะเต็มเลยนะทุกวันนี้อยู่ในกุฏิท่านเยอะแยะมากมายนะฮะเป็นพระไม้แกะเนี่ย
เต็มแล้ว พระไม้แกะ
ถ้าใครต้องการพระไม้แกะลงไปติดต่อท่านนะ
ครับครับ
สวยๆเทพที่เป็นไม้แกะสวยๆเยอะเลยนะฮะที่กุฏิอะนะแต่ว่าท่านไม่รู้ว่าท่านจะ
ครับ ฮะ ที่กุฏิที่ศาลาที่อะไรต่างๆ จะออกให้บูชาเปล่าหรือท่านชอบท่านสะสม
ออกให้บูชายังไงนะ ก็คงไม่สะสมหรอกเพราะว่าเยอะ
ก็โถถ้าอย่างนั้นก็คนก็มาทำบุญก็ให้ไปดิ
แล้วเข้าขึ้นไปดูแต่ยังไม่มีใคร อ่าฮะก็ดูก็
ใช่ไหมล่ะคนก็มาทำบุญก็ให้ไป
ตอนนี้ท่านก็จะมีวัตถุมงคลราคาเบา
อ๋อ9 บาท
9 บาท
ครับมาเห็นด้วยเห็นด้วย
นะฮะพระสมเด็จบางองค์15 บาท
ครับครับ
นะก็ทำคืออยากจะให้คนเนี่ยนะฮะเขาจุดประสงค์ของหลวงพ่อเนี่ยอยากให้คนที่เขา
ครับ
มีฐานะ
ครับ
หน่อยเนี่ย เช่าไปเป็นกองๆเลยแล้วก็ไปแจกลูกน้องแจกคนงานแจกอะไรอย่างเงี้ยงานมงคลอะไรเงี้ย
เข้าใจไปแจกเป็นที่ละ งานมงคลงานอะไรต่างๆพูดง่ายแจกได้พระเนี่ยแจกได้ทุกงาน
นะ
งานแต่งงานเปิดขึ้นบ้านใหม่งานวันเกิดงานศพแจกได้หมด
แจกได้หมด
ทุกอย่างพูดง่าย
คือบางอย่างเนี่ยเราไปซื้อของชำร่วยบางอย่างเนี่ยไม่เหมาะเลยที่จะไปแจกงานศพ
ครับ อ่าฮะครับ
ของบางของชำร่วยบางอย่างก็ไม่เหมาะที่ไปแจกงานแต่ง
ครับ
มันค้านกันโดยสิ้นเชิง
ฮ่าฮ่า
นะฮะอย่างยาดมเนี่ย
ฮ่าฮ่า
นะฮะยาดมนี่ไปแจกงานแต่งนี่เป็นเรื่องนะ <laughs> คนที่มองเฮ้ยไปแจกอะไรเนี่ยนะยาดมเนี่ยฮะ
เออเออใช่ใช่
อย่าง ยาดมมันก็ต้องไปงานศพ
งานศพนั่นแหละยาดมยาหม่องต้องไปงานศพนะ
นะฮะอย่าง งานศพนะฮะแต่อย่างพระเนี่ย
ครับ
โอ้โหเชื่อไหมฮะเวลาเอาพระไปแจกงานศพเนี่ยนะ
ฮ่าครับ
โอ้โหมีวนนะ
นั่น
ไอ้ยาหม่องไอ้อะไรเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะ
เป็นประจำ เป็นประจำ
แต่ว่าถ้าเป็นพระเนี่ย
ฮะ
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะ
เป็นประจำผมเห็นเป็นประจำพวกนี้มันอย่างนั้น
ฮะ แล้วแจกพระนี่คนชอบ
ครับ
คนชอบ
ที่รู้ว่าเพราะผมเคยไปแจก
นะฮะ
งานบางทีญาติกันก็ไม่รู้ทางก็เอาพระไปแจก
เอาพาไปแจก
ก็วนเป็นเรื่องปกตินะครับต้องให้เขา
วน นะฮะ แต่ก็ถือว่าได้บุญน่ะเพราะเราไปแจกเนี่ยเราตั้งใจอยู่แล้วแต่ก็หมดเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นแหละ
ครับ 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 เท่านั้นแหละ
พอหมดแล้วก็ไม่มีที่วนกี่รอบก็แล้วแต่
เขาอยากได้อะใช่ไหมล่ะเขาอยากได้ไอ้อย่างเราเนี่ยมีเยอะ
นะฮะ ครับ
มันอย่างนั้นเขาอยากได้
ครับ
ก็เหมือนอย่างกับพระการแจกวัตถุมงคลของพระเกจิอ่ะ
นะฮะ
บางครั้งจะเห็นแล้วว่าอย่างเราเนี่ยพวกเราไม่ค่อยเข้าไปต่อแถวกันหรอก
ครับ
เพราะเรามีเยอะพูดง่ายๆว่าเอามาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เพราะเรามีของใช้อยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับ
บางท่านอาจจะคิดว่าเหมือนดูถูกอ่ะแต่บางครั้งผมก็ต้องเข้าไปนะ
นะ ครับ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมต้องเข้าไปถ้าไกลๆเนี่ยผมจะไม่เข้า
ครับ อ่า
เดี๋ยวจะหาว่าดูถูกไม่เอาของข้าเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนกับบางอย่างเนี่ย
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะดูถูกวัตถุมงคลข้าเหรอ
อ่า
ใช่ไหมอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้
อ่า อะไรคิดอย่างนั้นก็ได้
ใช่ไหมยัง
นะถึงเขาอ่านใจเราออกนี่เห็นเราเลี่ยงๆเนี่ยแสดงไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเกิดอะไรต่ออะไรให้ดูพินิหารให้ดูเหมือนอย่างเช่นมีอยู่เจ้าหนึ่งอ่ะที่วัตถุท่านเจ้าคุณธงชัยแจกของแล้วไม่ไปรับ
ฮะ อ่า ครับ อ่า
นะแล้วพอขับรถกลับบ้านนี่รถคว่ำ
โอ้
นะแล้วเสร็จแล้วต้องมาขอขมาอภัยเพราะว่ามีบอกว่าอย่าดูถูกของ
อ่า
ตอนที่ขณะที่รถคว่ำเนี่ยแล้วก็มีเหมือนมีคนบอกว่าอย่า
ครับ
ดูถูกของว่าอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆเหมือนเขาไม่อยากได้ไง
อ๋อ ฮะฮะ อ่าฮะ
นะผลที่สุดเช้าหรือยังไงเนี่ยต้องย้อนกลับมา
โอ้
ขอขมาอภัยเจ้าคุณธงชัย
โอ้
เหมือนดูถูกอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับต้องบอกไว้นะฮะบางอย่างเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ท่านไม่เห็นท่านอย่าลบหลู่
อ่าฮะ ไม่ได้ฮะ ครับ ครับแล้วก็อย่างวัดสุทธารามสำเร็จเนี่ยท่านไปเนี่ยท่านได้บุญนะ
นะครับนะ ครับนะ ได้บุญด้วยนะครับเนี่ยฮะ
แล้วท่านรู้ไหมสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะท่านสมัครสุนทรเวชก็ไปวัดเนี้ย
ครับ หลวงพ่อชิมนะ
หลวงพ่อฉิมศักดิ์สิทธิ์นะฮะเรื่องห้ามฝนเรื่องไม่ให้ฝนตกเรื่องอะไรเงี้ย่
ครับ ครับนั่นแหละ ใช
แล้วหลวงพ่อฉิมเนี่ยเหรียญรุ่นแรกแพงมาก
ใช่ใช่ ครับฮะ
นะฮะก็เนี่ยออกวัดสุทธารามสำเร็จเนี่ยนะก็วัดสุทธารามเนี่ยทำวัตถุมงคลออกมาหลายรุ่นได้รับความนิยมหมด
ครับนะ ครับใช่
จตุคามนี่โอ้โหเงินรายได้นี่ที่ทำโรงเรียนทำอะไรเนี่ยก็ได้จากจตุคามรามเทพ
ครับ ครับนี่ได้องค์พ่อจตุคามทั้งนั้น
นะฮะ
นะครับนะฮะ
เรื่องรุ่นขุมทรัพย์สี่แผ่นดินขุม
ครับ ขุมทรัพย์เฉยๆรุ่นขุมทรัพย์ครับผม
ทรัพย์ เฉยๆถ้าสี่แผ่นดินนั้นของเขานู่นของ
ของสมาคม
สมาคม
ครับ
ขุมทรัพย์เนี่ย ทางวัดเนี่ย
ครับ
ได้ไปเยอะ
ได้ปัจจัยเข้าวัดเยอะเขาช่วยเหลือต่างๆตรงนี้เยอะนะครับเราก็ดีใจด้วย
เข้าวัดเยอะ ก็ได้ไปการกุศลอะไรเงี้ยก็ถือเป็นเรื่องดีๆแต่ตอนนี้ท่านมีพระสมเด็จหลายพิมพ์เลยนะ
นะครับนะ ครับ
แล้วเป็นกล่อง
ครับ
ล่าสุดนี่ลูกกล่องละ150 บาทเองแต่มีตั้งหลายพิมพ์เลยนะท่านไปบูชาที่วัด
หาครับ ครับ
นะร่วมบุญในการช่วยผู้ป่วยโรคไตด้วยท่านได้บุญ
ครับ ครับดีดีฮะครับผม
นะฮะก็อยากให้ไปกันที่วัดสุทธารามสำเหร่กรุงเทพ
ครับ นะครับครับ
มาดูวัดหลวงพ่อแย้มหน่อย
นะครับ
หลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนจังหวัดนนทบุรี
แล้วนี่เป็นตะกรุดคอหมา
ตะกรุดคอหมา
มันอย่างนั้นคุณนุชาตะกรุดคอหมาซึ่งที่วัดเนี่ยพูดตรงๆก็ไม่มีแล้วละแต่นำประวัติมาเล่าให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ทราบกันบ้างอะไรกันบ้าง
ไม่มีแล้ว อ๋อฮะเพราะว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะแต่ท่านหลวงจริงๆเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ย
มันอย่างนั้น มันชื่อมันแปลกๆตะกรุดคอหมามันยังไง
ถ้าบอกว่าเสือหลวงพ่อแย้มไม่มีใครรู้จักนะ
ไม่มีใคร
ต้องตะกรุดคอหมาอย่างเดียวเพราะหลวงพ่อแย้มเนี่ยดังมาจากตะกรุดคอหมา
ใช่ถูกต้อง ครับ ครับ
แล้วถึงขนาดท่านดำน้ำนะ
ไปทำ
จานในรุ่นวัตถุมงคลรุ่นหลังมาเนี่ยท่านดำน้ำจานเลยนะ
ครับใช่ใช่
เนี่ยฮะก็หลวงพ่อแย้มเนี่ยปัจจุบัน90 กว่า
90 กับ 96
ถ้าลงจานตอนนี้ก็ไม่ขึ้นละ นะท่านคงไม่ลงไปจานแล้วล่ะ
ไม่ตอนนี้ท่านนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ครับฮะ
นะฮะ
ก็ตะกรุดคอหมาของหลวงพ่อแย้มเนี่ยนะก็มีประสบการณ์มากมาย
ครับนะ
นะก็มีตำนานเรื่องจริงที่เล่ากันปากต่อปาก
ครับ
ทำไมเรียกตะกรุดคอหมาแล้วทำไมถึงต้องไปผูกคอหมาด้วยอันนี้มันความเป็นมาเป็นไงพี่โกวิทฮะ
มันอย่างนี้เราเล่ากันเลยดีกว่านะฮะ
ฮะ
คือจริงๆหลวงพ่อแย้มเนี่ยท่านเป็นคนเมตตา
ครับ
ท่านเป็นพระที่เมตตา
ครับ
ท่านชอบเลี้ยงหมา
ครับ
ไม่ว่าจะหมาที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือหลงมาอะไรที่วัดเนี่ยท่านจะดูแลรักษาหมด
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่โกวิทท่านไม่เลือกอ่ะ
ไม่เลือก
ไม่เลือกว่าเอ้ยหมาฝรั่งหมาขนปุยหมา